ทุกบ้านที่มีพื้นที่ช่วยกันปลูกปลูกอะไรก็ได้ที่มันกินได้ปลูกพริกปลูกกะเพราปลูกอะไรก็ได้มีที่นิดนึงขุดบ่อน้ำ เวลาแล้งจะได้ไม่ต้องกังวลเลี้ยงปลาเลี้ยงกบมีที่อีกนิดนึงเลี้ยงไก่ ให้มันมีไข่นิดนึงถ้าเราใช้ความรู้ทางการเกษตรแบบดั้งเดิมเลยและเป็นเศรษฐกิจพอเพียงถ้าทำได้น้อยหน่อยนึงเราก็จะลดค่าใช้จ่ายของเราเราจะเหลือเงินเก็บไว้ดูแลตัวเราเองไว้ดูแลสุขภาพไว้ดูแลครอบครัวสร้างฐานะได้ แต่ถ้าเราทำได้เยอะล่ะแล้วเราเหลือล่ะ มันเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยเราเอาไปขายได้ราคาอีกพ่อหลวงของเรารณรงค์มาเยอะละ มานานมากแล้วแต่ผมเชื่อว่า ด้วยความเป็นสังคมเมืองทุกคนก็ยังคิดว่าทำงานกินเงินเดือนค้าขายยังมีรายได้มากกว่าแต่อย่างที่บอกครับหลังโควิดแล้ว เรายังต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานจนกว่าจะมีวัคซีนแก้แก้โรคหรือมียาแก้โรคได้ถ้าเราสามารถทำสวนครัวทำอะไรได้ทำกินเองได้ เราจะปลอดจากทุกเรื่องและมีรายได้เสริมในกระเป๋าการทำปุ๋ยอินทรีย์การปลูกผักสวนครัวไม่ได้ไกลนะฮะ วันนี้หลายภาคส่วนก็รณรงค์โดยเฉพาะเกษตรก็จะรณรงค์ผมกราบเรียนเลยครับหลังจวนนี่แหละฮะเราก็ปลูกเกษตรอินทรีย์ปลูกพริก ปลูกกะเพราผัดกะเพราหมูกะเพราอะไรไปซื้อหมูซื้อไก่มาแล้วเราก็มาผัดกะเพรากินใช้ผักสวนครัวซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์นอกจากนี้ก็ขุดบ่อเพิ่มละ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแล้วถามว่าเอาไว้ทำอะไร ก็จะบอกกับ อาสาสมัครที่เฝ้าบ้านแม่บ้านพ่อบ้านที่ดูแลจวนผู้ว่าบอกว่าเมื่อเขาโต ก็เอาไปบริโภคนะครับจะไม่ต้องไปซื้อ แต่ถ้าเกิดมันเหลืออีกคุณเลี้ยงแล้วมันเหลือคุณก็เอาไปขายได้เงินก็เอากลับไปนะครับจะได้เป็นทุนของครอบครัวเขาที่ตอนนี้พ่อบ้านแม่บ้านของจวนก็จะสบายตรงนี้นะฮะว่าเขาอาศัยสวนครัวหลังจวนเนี่ยแหละครับดำรงชีวิตอยู่ได้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ปลูกทุกอย่างเรายังซื้อกินเพราะว่าเราไม่ได้ ทำภาคเกษตรโดยตรงแล้วไม่ได้มีเวลาทำภาคเกษตรโดยตรงแต่เราก็ ปลูกผักสิบกว่าอย่างหลังจวนถ้าทุกคนทุกบ้านที่มีพื้นที่เล็กน้อยมาทำกันเราจะมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว และเราก็จะมีความสุขในสิ่งที่ทำแล้วถ้าลูกหลานของเรา ถูกถ่ายทอดองค์ความรู้เศรษฐกิจพอเพียงเขาเกิดมาเขาโตขึ้นเขามีความรู้เขาก็จะรวยอยู่ในตัวเลยเพราะมีองค์ความรู้ด้วยภูมิคุ้มกันในสมองอยู่แล้วว่าจะไม่ฟุ่มเฟือยจะไม่อะไรแล้วจะทำมาหากินนะครับถึงแม้จะทำเงินรายได้เงินเดือนอะไรก็จะใช้เวลาว่างปลูกผักสวนครัวลดรายจ่ายตัวเอง เราจะมีทุนสำรองเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวทุกครัวเรือนผมคิดว่าถ้าพวกเราปรับจูนกันตรงนี้นิดนึงชีวิตในอนาคตจะปราศจากโรคจะมีความสุขในครอบครัวอยู่กันมากขึ้นครอบครัวที่สำคัญนะครับ สามเจเนอเรชัน รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นพ่อแม่รุ่นหลานอยู่ด้วยกันนะฮะนั่นคือครอบครัวที่มีความสุขที่สุดทุกวันนี้เราจะเห็นว่าบางทีพ่อแม่เป็นครอบครัวเดียวบางทีลูกโตก็แยกไปอีกทุกคนอยู่ครอบครัวเดียวหมดปู่ย่าตายายอยู่ในภูมิภาคอยู่ในชนบท ก็มีแต่เงินส่งมาแต่ไม่มีใครมาคุยด้วยไม่มีใครเป็นเพื่อน นะครับแล้วก็น้อยใจตัวเองเลี้ยงลูกโตแล้วลูกไปอยู่ที่อื่นหมด ถ้าสังคมหลังโควิด New Normal ใหม่ผมเชื่อว่าเมืองใหญ่คนจะวิ่งเข้าน้อยลงและเราจะกลับมาอยู่อย่างนี้มากมากขึ้นถ้าในสังคมครัวเรือนที่มีสามเจเนอเรชันผมคิดว่าโลกในอนาคตปัญหาสังคมจะลดลงแล้วมีเราจะมีความสุขมากขึ้นครับ